มีนสุดารัตน์ขึ้นแท่น นางเอก ภาพยนตร์เครียดหนักทำไมเกรนขึ้น จากงานโฆษณานางเอก เอ็ม วี สาวมีนสุดารัตน์ผูกมอสิริก้าวสู่ นางเอก ภาพยนตร์เรื่องแรกใน The Up Rank อัดยาเกม จากผู้สร้างกันตนาโมชั่นพิกเจอร์สและ X Spring โดยรับบทเป็น ทอย สตรีมเมอร์สาวสวยหนึ่งในทีมรับจ้างปั๊มแรงที่ชื่อ The Up Rank แถมมีเลิฟซีนแซบๆกับกิจทรีแมนดาวสนิทกันทำให้การทำงานไม่เกรงแต่ไม่กล้าดูฉากนี้อยู่ดีเพราะเขินมาก สาวมีนเล่าการทำงานให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้มีงานแสดงเล็กๆน้อยๆกับงานโฆษณาและก็มีถ่าย เอ็ม วี ไม่ได้ใช้ทักษะเยอะถ่ายวันเดียวเสร็จแล้วแต่หนังใช้เวลาอยู่กับตัวละครเยอะมาก ต้องทำความเข้าใจลึกมากพอเป็นเรื่องแรกต้องทำการบ้านเยอะมาก ใช้เวลาในการทำความเข้าใจบททำความเข้าใจเรื่องมุมกล้องถ่ายยังไงตัวละครอื่นเราก็ต้องจูนเข้าหากันด้วยค่ะ ใช้เวลาหลายคิวเหมือนกันกว่าจะปรับตัวเข้ากันได้ พอปรับตัวได้เราก็สบายใจขึ้น มาเล่นเรื่องนี้ได้อย่างไร มี casting ตามไปให้ casting วันที่ไป cast ได้รับเชิญว่าไป cast ก็ตื่นเต้นมาก เพราะก่อนหน้านี้มีหนังให้ไป cast บ้าง แต่ไม่เคยได้เลยพอได้เรื่องนี้เราตั้งใจมากเพราะบทมันใกล้ตัวเรามันไม่หนีไปจากเราเท่าไหร่ แล้วมีนรู้จักพี่ผู้กำกับคนหนึ่ง เรียกเขามาคุยเลยว่าบทนี้มันต้องยังไงเหรอ ผู้กำกับเขาอยากเห็นอะไรมีนตั้งใจเบอร์นั้นเลย ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มไหม จะมี acting coach ให้และก็มีเวิร์กช็อปก่อนที่จะไปแสดงหนัง ในเรื่องตัวละครที่เราต้องแสดงก็มีโค้ช acting ไปด้วย เล่นหนังเรื่องแรกถือว่าเจองานหินเลยไหม ใช่เลยค่ะ มีนเจอบทเครียดเป็นหนังดราม่าเนอะเราจะไมเกรนขึ้นทุกครั้งเลยที่ไปถ่าย พอกลับบ้านอาบน้ำเตรียมนอนจะปวดหัวมาก เหมือนเราเข้าไปอยู่กับบทตรงนั้นมากๆ เพราะบททอยมีช่วงเวลาที่สดใสน้อยมาก จะต้องจับตาดูแฟนและต้องดูเพื่อนว่าเขาทำอะไรแล้วเราเก็บเอามาคิดไหนจะเรื่องตัวเองที่มีให้คิดอยู่แล้วด้วย บทเป็นสตรีมเมอร์สาวที่ต้องเล่นเกมเก่งมาก ตัวจริงมีนเป็นคนเล่นเกมไหม มีนจะไม่เล่นเกมต่อสู้เลย จะเล่นเกมง่ายๆไม่เครียดเราเล่นเกมผู้หญิงผู้หญิงต้องการคลายเครียดแต่ในเรื่องนี้เป็นเกมค่อนข้างเครียดต้องศึกชิงเนอะยิงกันตลอดเวลามีนเลยต้องไปฝึกนิ้ว เพราะ pro player เขาจะจับนิ้วสี่นิ้วที่ไม่เหมือนเราเล่นปกติเราเล่นแค่สองนิ้ว ก็ต้องไปฝึกกับ pro player จริงๆให้เขา train ว่าต้องจับนิ้วยังไง พวกศัพท์ในเกมก็ต้องจำทำให้เหมือนเราเป็น pro player จริงๆ ในเรื่องเราเป็นนักแสดงผู้หญิงคนเดียว ต้องร่วมงานกับหนุ่มๆทั้งกิจเอมแจ็คเป็นอย่างไรบ้าง ตอนแรกก็คิดว่าเราจะอยู่ตรงนั้นได้นานไหมนะ เพราะเขาเป็นผู้ชายหมดเลยแต่ด้วยพื้นฐานเรามีมีเพื่อนผู้ชายเยอะพอมาอยู่ตรงนี้ด้วยเขาเป็นนักแสดงกันมาก่อนแล้ว ทั้งสามคนนั้นก็เป็นคนตลกเลยทำงานด้วยกันง่ายค่ะ ต้องมีฉากเลิฟซีนกับกิจทรีแมนดาว เขินไหม ไม่เขินนะเพราะตัวมีนถ่าย เอ็ม วี ก็มีเลิฟซีนมาก่อนแล้วแต่พอเป็นกิจก็ไม่เกรงอยู่ดี เพราะรู้จักก่อนอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นการแสดงเนอะเลยต้องทำตัวให้เป็นมืออาชีพหน่อยทำให้มันดีไปเลยเราตกลงกันว่าเราจะทำมือยังไงจะเคลื่อนไหวยังไงประมาณสามเทคผ่านเลย ถือว่าน้อยมากสำหรับเลิฟซีนแต่มีนเป็นคนไม่ชอบดูตัวเองเล่นยิ่งเป็นฉากเลิฟซีนด้วยยิ่งไม่อยากดูว่าตัวเองทำอะไรไป เขินตัวเองตอนดูตอนนี้เรื่องหัวใจเป็นสีชมพูไหมมีนอายุยี่สิบเจ็ดแล้วมีนะมีแฟนแล้วค่ะเขาเป็นคนนอกวงการคบมานานแล้วห้าปีแล้วค่ะ ความรักสำหรับมีนเรื่อยๆคบกันมานานแล้วเนอะลงตัวทุกอย่างแฟนเป็นคนนอกวงการเข้าใจการทำงานของมีนไหม เรื่องนี้ก็คุยกันมาตลอดห้าปีเวลาไปเล่น เอ็ม วี ต้องมีฉากเลิฟซีนต้องอยู่กับผู้ชายแรกๆเขาก็อาจจะไม่เข้าใจ เขาไม่ชอบที่จะมาดูผลงานของเราที่ไปจูบกับคนอื่นเขาก็ไม่ชอบหรอกแต่อธิบายให้ฟังว่าเป็นงานสุดท้ายเขาก็เข้าใจ แรกๆอาจจะมีงอนงอนบ้างแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เอามาคิดเพราะเป็นงานของเราอย่างเวลารับงานก็ไม่ปรึกษาเลยมีนมองว่าการทำงานของมีนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนบังคับแหละว่าคุณต้องรับฉันให้ได้นะเราเลือกงานด้วยงานที่โป๊มากเกินไปก็จะไม่รับเพราะจะไม่ดีกับตัวเราด้วยเราจะให้เกียรติตัวเองด้วยเขาก็ไว้ใจเราในการรับงานด้วยขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ